ช่วงนี้ฝนตก ช่วงนี้อากาศจะดีมาก ฝนจะตกกันเลยป่าโต้งก็สวัสดีคุณสมพรวงโสภาค่ะ คุณปฐมพรพอกฉลาดก็สวัสดีค่ะ สวัสดีเลยขอบคุณทุกกำลังใจเลยเมื่อวานพี่เจนเปิดบ้านก็แบบว่าเหมือนครึ่งชั่วโมงแรกจะเป็นเงียบๆเหมือนกันนะ พี่เจนก็นั่งคุยไปอย่างนี้แหละมีเพื่อนอยู่ รีบเปิดบ้านรีบไลฟ์สดเพราะว่าเขาจะต้องมาเล่นกีฬาตอน6 โมงเย็นอะแต่อันนี้เพิ่งจะ5 โมงทำไมเขามาเร็ว เขามาเร็วแล้วเขาเปิดโทรศัพท์เปิดเสียงเพลงอะพี่ลำดวนนะคะ น้องยุพาก็สวัสดีคุณลำดวนพากินพาเที่ยวค่ะอันนั้นยังไอ้ลำดวนอันนั้นเดินมาแวบๆเนี่ย ปฐมพรพอกฉลาดก็สวัสดีคุณบ้านไร่เจนกมลค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณปฐมพรพอกฉลาดนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณ <laughs> บ่มีคนย่องกันเลยย่องอย่าของ ย่องอย่าของเนาะ เมื่อกี้ยังมีลมอยู่เลยน้องดาคนสวยๆพี่ลำดวนก็สวัสดีน้องดาคนสวยๆ ฟูเลย ขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณทั้งเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกๆท่านด้วยใบบัวพาเที่ยวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใบบัวพาเที่ยวหนึ่งคงไม่ได้เปิดเพราะว่าต้องทำงาน น้องเที่ยวบ้านเพื่อนไม่ครบเลยค่ะอี <laughs> ไปเรื่อยๆน้องยุพาไปเรื่อยใบบัวพาเที่ยวก็สวัสดีไอติมหวานเย็นค่ะ วันนี้นะบ้านไร่เจนกมลขอให้ถึงแสนวิวทีเธอสาธุ เมื่อยลำดวนแต่ก็สนุกดีค่ะเพื่อนๆคะเจนจะขอลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ทำงานแหมขอบคุณทุกๆท่านที่มา อากาศดีจังเลย ดารณีบอกว่าทอก็ขออีกจ้า เขาเรียกอะไรนะมาแข่งกีฬาค่ะเด็กนักเรียนประถมอ่ะเด็กเล็กๆอ่ะมาเล่นกีฬา กำลังเห็ดออเดอร์ปลาลาบองอู้ยามแรงครับ น้องใบบัวคนสวย คุณลำดวนพากินพาเที่ยวก็สวัสดีคุณใบบัวนะคะสำบายดียามแรงครับผม4,000 วิวมาวันนี้ได้อีกคลิปนึง แต่เป็นคลิปแบบบ้านๆเลยนะทุกคนคลิปที่เราตั้งใจทำแบบเฉยๆอ่ะเป็นคลิปที่เราตั้ง แข็งแรงแข็งแรงค่ะ น่ารักมาก น่ารักมาก อ้วนจำม่ำเชียน่ารักมากหลานคุณย่าป้ายแดงไม่มีอะไรอ่ะมันไม่มีอะไรแล้วอะไรเงี้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยไม่มีอะไรแบบว่าให้แบบตื่นเต้นให้แบบว่าดีใจอ่ะมีแต่แบบว่า ใช่ไหมทุกคนมีแต่ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณปฐมพรขอบคุณหลายๆเด้อจากที่เข้ามาทักทายมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณมากมายค่ะเดินทางปลอดภัยนะ5 โมงใช่ไหมเอ้ยตอน6 โมงใช่ไหมเราก็คิดว่าเราไลฟ์สดตอน5 โมงอ่ะก็จะพอดีอะไรเงี้ย ไม่คิดว่าเขาจะมาเร็ว เพชรสีชมพูแบบนั้นอะ แต่พี่เจนอยากได้เพชรสีชมพูที่แบบอันนั้นอะที่ตั้งค่าได้อะ ไอติมหวานเย็นก็สวัสดีน้องยุพาก็สวัสดีไอติมหวานเย็น จังหวัดนครปฐมนะคะอำเภอสามพรานค่ะ ไลฟ์สดสะสมเวลานาทีค่ะ อยู่ที่จังหวัด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้ง6ดวงตาสวย พอเข้าไปดู อุ๊ย ไม่ใช่แล้ว ขึ้น 20,000 แล้ว อุ๊ย ดีใจมาก ดีใจมาก ต้องขอบคุณ Facebook ขอบคุณ AI มาก ๆ เลยค่ะ ทำให้เราแบบมีกำลังใจขึ้นมา มีเวลาว่างหน่อยก็เลยลงคลิปเยอะ ๆ หน่อย พอลงคลิปไป อุ๊ย ลงไปชั่วโมงนึงอ่ะ ก็เลยบอก เอ้ย ยอด ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะมาที่จะเฮ็ดให้น้องตื่นเต้นนะไอ้ พรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้เช้าถ้ามีข่าวดีคงจะดีใจมากเลยลำดวน พรุ่งนี้แหละน้องจะได้ทั้งเรียวได้ทั้ง stream ได้ทุกอย่างเลย <laughs> ให้กำลังใจอยู่ของ ให้กำลังใจตัวเองแล้วก็คลิปหมานๆคลิปเฮงๆ ดูยอดวิวแล้วรู้สึกดี ยังไม่ได้ดูค่ะ ยังไม่ได้ดูใช่ไหมรู้สึกว่าตื่นเต้นดีใจดีใจหมานหมานจ้าหมานหมานเนาะหมานหมานต้องขอบคุณ Facebook ขอบคุณ AI ทำให้เรามีกำลังใจ ไม่เจอกันนานดิ โอ้ย พี่ลำดวนนะคะ น้องยุพาก็สวัสดีคุณลำดวนพากินพาเที่ยวค่ะ อันนั้นยังไอ้ลำดวนอันนั้นเด้อมาแวบๆเนี่ย ช่วงเย็นๆนะคนก็จะทานข้าวเยอะใช่ไหม เหมือนฝนจะมาอีกแล้ว <laughs> หมู่บ้านนี่ก็ได้ถือกล้องเนาะสำหรับวันแบบว่ายอดวิวดีอะวันก่อนก็1,000วิว มาวันจันทร์ก็3,000ดีใจมาก ๆ เลยค่ะทุกคน ตื่นเต้น อ๋อเนาะคนรอเนาะ อุ้ยแดดมาแล้วเมื่อกี้ไม่มีแดดเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างจากที่สารคามบ้านพี่เจนเลยนะคล้ายๆกันเพราะว่าบ้านพี่เจนก็เป็นทุ่งนาใช่ไหมอากาศดี บ้านพี่เจนที่นู่นอะที่ เดียวได้ตั้งค่าทุกอย่างอะเราจะดีใจขนาดไหนใช่ไหม <laughs> ถ้าเราได้เพชรสีชมพูเราจะดีใจขนาดไหนใช่ไหมแค่นี้เราก็ดีใจแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจเลยคุณปฐมพรก็สวัสดีดารณีค่ะ น้องดารณีจันทบุตรทำกับข้าวอยู่ คุณมืดไหม เมื่อวานก็นั่งอยู่ตรงนี้เอาอันนี้มาพัด ร้อนผ่านไปได้ครึ่งชั่วโมงแค่ ทำไมเน็ตเป็นหมุนหมุน สวัสดีจ้ะพี่เจนสวัสดีค่ะดารณีจันทบุตร creator คนดังหาได้เห็นยอดวิวบอกว่าเป็นหลักหมื่นนะเนาะดีใจต้องกราบงามๆขอบคุณ Facebook ขอบคุณ AI แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆชาว creator ทุกๆท่านสนามเราจะขับรถเราจะไม่ว่างไงแล้วจะไปถ่ายคลิปด้วย ก็เลยลงคลิปไว้ก่อนก็เลยไปลงเอ้า ก็เลยบอกเอ้าทำไมมีอะไรนะยอดคนชม วันนี้ระบบ AI ท่านแบบดีๆเนาะ ท่านแบบว่าดันคลิปให้หลายๆท่านจ้าไอ้รำดวน โอ้ย นำลำไยเย็นๆชื่นใจเนาะสวัสดีครับคุณบ้านไร่เจนกมลสวัสดีค่ะคุณ ใกล้ยัง10 กว่านาทีเนาะ10 กว่านาที ค่ะสวัสดีทุกๆท่านเลย สวัสดีนะคะ ทำให้รู้สึกแบบว่าอุ๊ยเดินหน้าเดินหน้า คิดดูขนาดเราได้คลิปแค่แบบว่ายอดหมื่นวิว20,000วิวเรายังดีใจขนาดนี้ถ้าเราได้ตั้งค่า กกสะแบงก็สวัสดีใบบัวพาเที่ยวค่ะ วิ่งทุกท่านนะคะมาทักทายกันตอนเย็นๆสะสมเวลานาที ไลฟ์สดยืนยันตัวตนแล้วก็เปิดค่าการมองเห็นนะคะ พี่ลำดวนพากินพาเที่ยวก็สวัสดีแม่สมพรวงโสภาสวัสดีครับผมคุณสมพร มีคนมาเตะบอลหลายบ่แมนแมนแมน แมน ทำไมเน็ตเป็นหมุนหมุน สวัสดีจ้ะพี่เจนสวัสดีค่ะดารณีจันทบุตร creator คนดังหายดวนไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ของพี่อะไรนะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะของพี่เบนน่ะ ขึ้นแบบว่ายอดวิวแค่นี้เรายังดีใจเลยเนาะไม่แค่นี้ละขึ้นเยอะเลยแหละต้องขอบคุณ Facebook ขอบคุณ AI ขึ้นแบบว่ายอดวิวแค่นี้เรายังดีใจเลยเนาะไม่แค่นี้ละขึ้นเยอะเลยแหละต้องขอบคุณ Facebook ขอบคุณ AI มีเสียงเพลงก็เนาะมีหลายเรื่องหลายลิขสิทธิ์หลายอะไรอีก มันจะไม่ราบรื่น อุ้ยลมเริ่มมา น้องยังไม่ถึงเลยฮ่าฮ่าใช่ไหมน้องยุพาดีใจ พอเจอคลิปแบบว่า 20,000 วิว 30,000 วิวเนี่ยนาทีก็ขึ้นด้วยไงนาทีก็ขึ้นด้วย ตื่นเต้นตื่นเต้น วันนี้ก็ แบตก็จะหมดไปบ้านเพื่อนรีบเข้ามาถึงที่ทำงานกลัว